สวัสดีครับ พบกับอาจารย์กิติคุณ พลวัน ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ไพ่ยิปซีโหงวเฮ้งเพนดูลัมและศาสตร์อื่นๆ อีกหลากหลายศาสตร์ครับ วันนี้เราจะมาดูดวงการเงินของคนที่เกิดวันพุธครับว่าชะตาชีวิตของเขาเรื่องการเงินในวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 นั้นชะตาชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง เราจะใช้ไพ่3ใบนะครับ ใบแรกเลยราชาถือเหรียญ Temperance ครับ และ 6 ดาบครับ ดวงการเงินของคนที่เกิดวันพุธนั้นนะครับได้ไพ่ราชินีเหรียญ Temperance และ 6 ดาบ หมายถึงว่าสภาวะการเงินของคุณนั้นค่อนข้างจะดีขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงด้วยไพ่ Temperance นะครับ และจะมีสิ่งดีเข้ามาสู่ชีวิตอย่างไม่คาดฝัน ในช่วงนี้นะครับ คนที่หวังสิ่งของมีค่าจะได้เงินเข้ามาสิ่งของมีค่าก็อย่างไม่คาดคิดนะครับ และคนที่ไม่คาดคิดว่าจะได้เงินก้อนจากคนที่ใกล้ชิดก็จะได้เงินเข้ามาอย่างไม่คาดฝันอย่างที่ผมเรียนให้เบื้องต้นนะครับ แต่ช่วงนี้เราเมื่อมีสิ่งดีเข้ามาสู่ชีวิตแล้ว ก็ต้องรู้จักเป็นผู้ให้นะครับจงมีความสุขในการเป็นผู้ให้ ถ้าคนไหนที่เราเดือดร้อนเรารู้จักเนี่ยหรือไม่รู้จักแล้วแต่ก็ช่วยในพอสมควรเพื่อที่เขาดำรงชีพได้นะฮะและบางคนนะครับนะฮะจะมีโชคลาภจากการเดินทางนะครับแบบไม่คาดคิดนะครับได้รับข่าวดีทำให้สภาวะการเงินของตัวเองนั้นดีขึ้นนะครับทำให้คุณนั้นค่อนข้างจะมีความสุขมีความนะฮะดำเนินชีวิตไปอย่างราบรื่นมากขึ้น หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่อนข้างจะต้องเครียดหรือคิดมากหรือวิตกกังวลกับสภาวะการเงินที่ดูติดติดขัดยังไงชอบกลแต่พอช่วงจังหวะฟ้าเปิด คุณก็ได้พบแต่สิ่งดีงามเข้ามาทำให้คนที่เกิดวันพุธนั้นเริ่มมีความสุขในการที่ใช้ชีวิตอย่างแฮปปี้หลังจากที่ต้องเคร่งเครียด หลังจากที่ต้องคุ้นคิด หลังจากที่ต้องแบบวิตกกังวลมาเสียนานดังนั้นจึงเป็นช่วงจังหวะที่คุณนั้นจะเปิดกว้างนะครับรับรู้สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของเราดังนั้นจึงเน้นย้ำนิดนึงว่าถ้ามีโอกาสดีๆเข้ามาแล้ว ก็จงช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสกว่า ก็จะทำให้ดวงชะตาชีวิตของคุณนั้นดียิ่งขึ้นครับนะฮะและท้ายสุดนี้ก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงช่วยดลบันดาลให้คุณนั้นประสบพบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังได้ที่คิด คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง มีแต่ความสุขเกษมเปรมปรี ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวยตลอดไป สวัสดีครับ